สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับวันนี้ก็มาพบกับช่อง Kru Job นะครับ วันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องของสมดุลม .สี่ นะครับเรื่องของ การ สมดุลของ แรงนะครับสมดุลของการเคลื่อนที่นะครับคือตอนนี้เนี่ยวัตถุอยู่ในสภาพสมดุลสถิตนะครับก็คือวัตถุอยู่นิ่งนะครับ ด้วยแขวนด้วยเชือก นะครับเบาดังรูปถ้าแรงตึงเชือกในแนวดับนะครับ ก็ถือว่าออกจากวัตถุนะครับคือทิศไปทางนี้นะครับ อ่าส่วน แรงตึงเชือก T นะครับ ครูให้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับ ส่วนแรงของข้างล่างก็จะเป็น เอ็ม จี นะครับ จงหาน้ำหนักของวัตถุนั้นก็คือจงหา เอ็ม จี เลยนะครับ เอ็ม จี คือน้ำหนักแต่ถ้าถามมวลคือหา M นะครับ ทีนี้นักเรียนก็ต้อง เห็นไหมครับนักเรียนต้องใส่มุมตรงนี้ให้เป็นมุมแย้งนะครับ ทีนี้เราก็แตกแรงนะครับชิดคอสเห็นไหมครับเอา T มาด้วยนะ T cos หกสิบ เวลาแตกต้องแตกเป็นสองฝั่งนะครับซ้ายขวา ห่างห่างก็คือ จะต้องคอสกับไซน์เนี่ยจะต้องทำมุมตั้งฉากกันนะครับเห็นไหมครับ ก็เป็น T sin หกสิบ อ่าทีนี้เราก็ได้ละ ตรงเส้นนี้เราไม่ใช้แล้วนะ เราก็ซ้ายเท่ากับขวานะครับ อ่าอันนี้ก็แรงขึ้นเท่ากับ ขึ้นเท่ากับลงซ้ายเท่ากับขวาเอาอย่างนี้นะครับ โดยที่นักเรียนจะต้องรู้ว่าการแตกแรงนะครับชิดคอทางซ้ายนะครับ ซ้ายเท่ากับขวาอ่าครูเอาขวาเท่ากับซ้ายก็ได้นะครับ หกสิบนะครับ คอสหกสิบก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับ T ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบนิวตันนะครับ ขึ้นเท่ากับลงนะครับ ลงคือ เอ็ม จี ตอนนี้เราต้องการหา เอ็ม จี แล้วก็ ไซน์หกสิบ T ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ ไซน์หกสิบก็คือ รูทสามส่วนสองนะครับ ก็จะได้หกสิบรูทสามนะครับนิวตัน นี่คือน้ำหนักนะครับตอบข้อสามนะครับ ง่ายๆนะครับขึ้นเท่ากับลงซ้ายเท่ากับขวาโดยที่นักเรียนจะต้องแตกแรงนะครับ T cos T sin ด้วยนะครับแรงตรงนี้นะครับชิด cos ห่าง sin นะครับ cos หกสิบ sin หกสิบนักเรียนต้องต้องได้นะครับก็คือ ดูจากรูปสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับหกสิบ หนึ่งรูทสาม สองแบบนี้ นักเรียนจำรูปสามเหลี่ยมถ้า cos ตรงไหนก็เอา ตัว c ไปคร่อมตรงนั้นแล้วก็เอาสั้นหารยาวก็คือหนึ่งส่วนสองนะครับ cos หกสิบถ้า sin หกสิบก็ด้านตรงข้ามนะครับ อ่าหารด้าน อ่าตรงข้ามมุมฉากนะครับก็เป็น รูทสามส่วนสองนะครับ เอาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ หารด้านยาวนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ